ครับห่างหายไปจากการงานแสดงบันเทิงไปไปทำอะไร
เออวงการไปพักแบบ
โอ้
มา
ครับก็ประมาณน่าจะประมาณเกือบแปดปีครับ
อืม
ครับ ห่างไปยาวมากครับผมก็ไปอ่าไปไปมาครับอเมริกาแล้วก็เมืองไทยแล้วก็ได้ลองไปทำอะไรหลายๆอย่างคือเราก็อยากทำอยากลองอะไรที่มัน
อืม
เป็นอ่าอะไรที่มันนอกเหนือจากการแสดง
อืม
เราก็ได้ไปลองหมดแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ กลับมาคราวนี้ จริงๆสิ่งที่เรารักเนี่ยก็คือการแสดง
อ่า
ภาพยนตร์ครับก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็น เป็นฤกษ์ที่ดีครับเพราะว่าพอมารับหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่แปลกใหม่ครับ
อย่างที่
แล้ววันนั้นแปด
แปดปีหาย
แปดปีที่ไปลองไป
ปีทำ
เออไปลองอะไรมาบ้าง
ลองทำอะไรมาบ้างเอ่ย
หลายอย่างครับก็ไปลองทำธุรกิจบ้างเล็กน้อยๆกับเพื่อนที่อเมริกาแล้วก็อ่าไปลองอาอาจจะไปเรียนอะไรบางอย่างด้วยนะที่เราเอามาใช้ได้ก็คืออ่าเกี่ยวกับการแสดงกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยเรา เราสนใจที่อยากจะทำเบื้องหลังด้วย ฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเออมันมันน่าจะเป็นจังหวะที่ดีครับที่เราได้กลับเข้ามาใหม่เพราะตอนนี้ก็ถือว่าก็กลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ อ่าอาจจะอยากสานต่อทำเบื้องหลังด้วยเขียนบท ซึ่งตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์อยู่เหมือนกันครับ
อย่างตอนนั้นที่แปดปีอะอะไรทำให้สาเหตุเราหันหลังให้กับวงการเพื่อที่จะไปใช้ชีวิต
ตอนนั้นเหรอฮะตอนนั้นรู้สึกว่าเราอาจจะถึงจุดอิ่มตัวครับในในการแสดงเราก็รู้สึกว่าอยากอยากทำอะไรที่มันแตกต่างดูบ้าง ได้ได้ได้หายไปจากการแสดงสักพักหนึ่งอะครับ เรารู้สึกว่าพอพอเราได้เออหายไปสัก เจ็ดแปด ปีเรารู้สึกว่าเออเรา
โหยหาเหรอ
สิ่งใช่สิ่งที่เราสิ่งที่เรารักจริงๆก็คือการแสดงแล้วก็อ่าภาพยนตร์ครับผม
ที่หายไปตอนนั้นกระแสคลื่นลูกใหม่มันมาเยอะด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเลยแบบอยากจะเฟดตัวออกไปก่อนเลยอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วถามว่าอย่างของเราเนี่ยเราก็จะมีลุคของเราอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็คือตอนนั้นรู้สึกว่าเอ้ย อยากอยากลองไปทำอะไรที่มันแตกต่างดูบ้างครับ ก็ เรารู้สึกว่าเออได้ได้พักได้ได้ไปค้นหาตัวเองได้ไปลองอะไรใหม่ๆมันก็เลยรู้สึกว่าอืมมันเป็นอะไรที่ ที่ทำให้ให้เรามีมีมีพลังขึ้นครับแล้วพอถึงเวลาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราที่เรารักเนี่ยมันก็คือการแสดงแล้วก็สิ่งที่เราทำได้ดีด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเราสนุกกับมันนะครับครับผมงั้นพอครับ ก็พอพออ่าพอพี่เกรียงอ่าผู้กำกับ อ่าของแขกติดต่อมาผมก็อุ๊ย สนใจมากเลยคือเป็นเป็นบทที่ที่ที่น่าสนใจที่ท้าทายแล้วก็ ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่คนดู อยากจะเข้าไปดูในโรงเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันมันมันมีความลึกลับแล้วมันมีการพลิกบทบาทด้วยฮะตรงนี้ที่รู้สึกว่าเออมันมันมีอะไรที่ที่น่าสนใจครับ
พี่ก๊อฟกลับมารอบนี้เรียกว่ากลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไหมครับพี่หรือว่ายังแบบทำข้างนอกวงการด้วยหรือยังไง
อ่าตอนเนี้ยที่ที่ผมอ่า ที่ผมรู้สึกว่าเรากลับมาเนี่ย ผมก็อยากที่จะทำ ทำสิ่งที่มันเป็นการแสดงด้วย แต่ว่าเราก็อยากจะลองเบื้องหลังด้วย ครับซึ่งตรงเนี้ยถามว่าอ่า จะกลับมาแบบถาวรเลยไหมก็ถ้ามีอะไรดีๆผมก็ก็ก็รับอะครับ ครับ
อย่างแปดปีที่หายไปมันได้ตอบโจทย์ชีวิตกับสิ่งที่เราตั้งหวังไว้ไหมครับหรือว่า
เออที่เราไปใฝ่หา
อ๋อ
มันล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนหรือว่า
มาไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอม
ยังไง
ผมผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเราได้ค้นหาตัวเองได้ลองอะไรที่เรายังไม่เคยลองอ่าได้ลองทำอะไรต่างๆแล้วก็ ไปเห็นเอ่อชีวิตหลายๆแบบอะครับทั้งที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่า เออเราเรา เรารู้ว่าพอถึงเวลาแล้วเรารู้ว่าเรามีความสุขกับอะไร ก็เนี่ยแหละครับก็เลยก็เลยกลับมาตรงนี้
อยู่นู่นถึงแปดแปดปีคืออยู่นู่น
คือแปดปีส่วนใหญ่เนี่ยคือพี่ไปอยู่ที่นู่นอ๋อคือไปกลับไปไป
ไม่ๆครับไปๆมาๆครับ ใช่ครับ
หลายคนนึกว่าเออหายไปไปมีครอบครัว
จะ
โอ้โฮ ยังครับยัง
เออ
ยังครับยัง
อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีความกังวลเลยใช่ไหม
อะไรครับ
หมายถึงว่าครอบครัวหมายถึงว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหม
เดี๋ยว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ อ๋อไม่มีความกังวล
มันจะมีความเป็นไปได้
นึกว่า
มันมีความเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อๆโอเค นึกว่ากังวลเรื่องครอบครัวอะไรบางอย่างไม่ใช่ใช่ไหมอ่ามีความเป็นไปได้ไหมจริงๆแล้วคนเราอ่าถ้ามีความสุขกับ
อ่า
กับอ่าคือถ้าเราถ้าเรารู้จักตัวเองดีแล้วเราก็มีเพื่อนที่ดีสักคนหนึ่งผมว่าอันนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วครับครับผม
ก็เหมือนเราก็คิด หมายถึงว่ายังยัง
เหมือนพูดเหมือนมีแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็น
เออ
เออ
ที่ครอบครัวไม่ต้อง
มีแล้วเออ
ใช่เหมือน
แต่งงาน
ใช่
ไม่ได้โฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
ก็อ่านี่อันนี้พูดอ่าเป็นนัยๆเหรอ
ไม่พี่เป็นพูดในในเอง
<laughs> พี่อย่าเป็นพูดใน
พูดมาเหมือนแบบพี่
พี่ถาม
ไหนๆว่า
มีแหละเป็นเพื่อนคู่คิดอะไร
สรุปว่ามี
เออแต่เพียง
อย่างเงี้ย
เออ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นครอบครัวไม่ต้องแต่งงานแต่มีเป็นคนคู่คิดมิตรคู่
เออ
ใช่ครับบางทีคือคือบางทีเราเราไม่จำเป็นจะต้องจะต้องแต่งงานเสมอนะครับเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าถ้าเราเรามีใครสักคนที่เราแบบ
เรือน มิตรคู่เรือน แต่ครับมิตรคู่เรือนด้วย
รู้สึกไว้ใจได้คุยได้ผมว่ามันก็เป็นความสุขดีครับ ครับ
ก็คือมี
สถานะคือ <laughs> สถานะคือจะเป็นยังไงดีเป็นคนพิเศษหรือว่าเป็น
หนูเขียนไม่ถูก
อาๆเอาว่าเป็นเป็นคนพิเศษครับผมครับ
อ่า
เออคิดถูกยัง
ครับ
โอเค
อ๋อคือคำตอบคืออยากได้อย่างงั้น
อ่
อ่า
โอเค
า
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผม
เดี๋ยวสับสน
โอ้ก็มีการเคาะสนิมอะไรกันเยอะอยู่ครับคือ เราก็รู้สึกว่าเอ่อ คือการกลับมาครั้งเนี้ยเราอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างด้วย อ่าไม่ว่าจะจากการเล่นหรือการอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการทำการบ้านก็ต้องเยอะขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องอ่าคุยกับผู้กำกับนะครับกับคุณเกรียงที่อ่าที่มาทำเรื่องของแขกเนี่ยครับว่าเฮ้ยเขาต้องการแบบไหน แล้วก็สิ่งที่ที่ที่เราจะให้เขาเนี่ยมันตรงกันไหมครับ แล้วก็ดีใจด้วยที่มีโอกาสอย่างน้องทัพทิมแล้วก็มีโอกาสได้เล่นเขาครั้งแรกนะครับแล้วก็น้องโมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่แปลกใหม่ดีเพราะเมื่อกี้คุยกับน้องบอกว่าเอ้ย ทั้งสองคนบอกว่านี่เป็นเรื่องแรกที่เป็นภาพยนตร์ครับ ผมก็รู้สึกว่าเออมัน มันท้าทายดีแล้วก็ พอพอถึงเวลาผมว่ามันมันน่าจะมันน่าจะโฟลว์ไปได้ดีครับ อ่าเนี่ยแหละครับตอนนี้น่าจะรู้กันแล้วครับว่าว่าผมกลับมานะครับก็ครับอ่าใครมีบทอะไรน่าสนใจติดต่อได้เลยครับผม
แต่แต่พี่ก๊อฟกลับมาพี่ก๊อฟก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับหน้าดู fresh ขึ้นเพราะเมื่อก่อนเราจะไปเข้มๆแต่ตอนนี้คือเราหน้าเราเปลี่ยนไป
ครับ เหรอครับ อ๋อใช่ฮะ แหมก็ต้องเปลี่ยนลุคกันบ้างใช่ไหมเราจะมาเดิมๆอยู่ซ้ำๆคนก็เบื่อสิครับ
เออถามได้ไหมว่า
packaging ใหม่
เออ
อะไรนะครับ
เป็นแบบ new แบบ new packaging อะไรเงี้ยฮะ
New Packaging เหรอ
new face มาใช้คำว่า new face มา
โอ้โหไม่ New Face ไหมเหรอคิดว่า
เออ
New Face ไหมล่ะ
อ่ะใช่
New Face เหรอ
อ่ะถามได้ไหมเออ
เออ มีแบบว่ามีอะไรยังไงบ้างพี่
ก็ ก็คงก็ต้องก็คงมีบ้างแหละครับต้องดูแลตัวเองบ้างครับผมอันนั้นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ คืออาจจะด้วยเราเปลี่ยนลุคด้วยเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยไม่เคยได้แต่งหล่ออะเอาจริงๆนะคือตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่จอมขมังเวทจนมาแบบชัยยาจนอะไรเงี้ยคือลุคมันจะเป็นลุคที่เซอร์มันมันมันมากกว่าเซอร์ครับ
เออ เข้มเข้ม
ลุยลุยแบบ
มันมันคือโซมฮะ
เออ
<laughs> มันคือโซมมากและ
อะไรที่ตัดสินใจทำให้เรา refresh ตัวเองเปลี่ยน new face ใหม่
เอ่อเนี่ยครับก็คือเราเปลี่ยนทรงผมมันก็เปลี่ยนลุคแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเราแต่งตัวไม่ค่อยเป็นด้วยคือพอมันอยู่ใน character พอเราออกไปไปอย่างไปงานอย่างเงี้ยเราก็จะอินกับ character ใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวคุยผู้กำกับเลยบอกว่าขอขอลุคใหม่เลย เพราะว่าเราจะได้จะได้เปลี่ยนลุคไปเลยด้วยนะครับเพราะที่ผ่านมาคือคนจะเห็นว่าเอ้ยโหด ก็อย่างชัยยานี่ผมแบบไปทำแทนไปคือทุกอย่างให้มันให้มันเปลี่ยนไปฮะ
อ่าแล้วได้
แต่ครับ
มีมีมีจิ้มมีเติมมีเสริม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออมีที่มี
มะ
อ๋อตกลงอ๋อนี่นี่คือจะถามว่าทำศัลยกรรมไหมเหรอฮะ
เติม
ไม่เพราะว่ามันดูมันดูมันดู
การดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
new face
อ๋อเหรอโอ้ย
จริงๆเรามีผ่านตรงนั้นมะผ่านคลินงคลินิกเดินผ่าน
เดินผ่านแล้วแวะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อเหรอเดินเดินเดินผ่านแล้วก็ดูป้ายอย่างเงี้ยเหรอ
แวะทักทายคุณหมอ อาซะหน่อย
เออ มีโปรเดี๋ยวแวะเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเอาไปเหรอฮะ
เออ
หนูไม่ได้ไปหนูไปนอนอยู่นั่น
อ๋อเหรอ ครับ
ถามน้องเขา
ตอนนี้คือบอกว่าตอนนี้นะฮะศาสตร์ในการดูแลตัวเองมันมันมีหลายหลากหลายจริงๆบางทีเราอาจจะไม่ต้องพึ่งมีดหมอก็ได้แต่เราดูแลตัวเอง อย่างผมเนี่ยคนจะคิดว่าเอ้ยทำไมเราดูเปลี่ยนไปเพราะจริงๆแล้วเราน้ำหนักเราลดไปเยอะเลย
อืม
แต่ก่อนนี้คือลดไปประมาณน่าจะ เกือบสิบโลอ่ะ คือหน้ามันก็เลยแบบดู
ชัดขึ้นเป็นกรอบ
ใช่ครับใช่
เท่านั้นก็คือพี่กอฟไม่ได้ทำอะไรมาจบ
ก็แล้วแต่จะคิดครับ
อ่ะ
ก็ดูแลตัวเองเท่านั้นแหละ
เปลี่ยนคำถามอีกรอบหนึ่งเออว่าพี่ไปจิ้มไปเติมมาหรือว่าหรือพี่มองยังไงการศัลยกรรม
ไม่ไม่ อ่าถ้าถ้าจิ้มไม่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 น่าจะจิ้มฮะอ่าจะจะเป็นจิ้มอย่างอื่นมากกว่า
อ้าว แยงจมูก
ไม่ครับไม่คือคือจะบอกว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะการการดูแลตัวเองสำคัญสุดนะครับ
อืม
เพราะว่าคือแล้วก็ การแต่งตัวทรงผมเนี้ยจริงๆคือบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี้ยไม่เคยได้ทำผมทรงเนี้ยอ่ะ
อืม
เนี่ยคือคนคิดว่าเฮ้ยทำไมเราหน้าเปลี่ยนเพราะว่า
อืม
ก็เราเปลี่ยนทรงผมด้วยครับ แล้วก็ การแต่งตัวเนี่ยเราก็แบบแต่ก่อนนี่คือไปลุคไหนก็ลุคนั้น
อ่า
คืออย่างอย่างชายาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าหรือว่าจอมขมังเวทโกนหัว เราเราไปไหนก็คือก็โกนหัวหรือตอนเพชรเอ้ยตอนที่เล่นปลายเทียนโหนานมากเนาะ ไม่อยากอยากเคยดูไหม เคยเคยเคยผ่านตาไหมครับ
เคย ไปเที่ยว
เคยใช่ไหมโอเคโอเคบางบางคนแบบเฮ้ย เรื่องอะไรอะจำไม่ได้แล้วคือตอนนั้นเราก็แบบโกนหัวแบบข้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีจุกอยู่ข้างบนคือเราไปไหนเราก็ก็ in character ก็เลยคนก็จะคิดว่าเออนั่นนั่นคือลุคเรา แต่จริงๆตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆมีมีสไตลิสต์ที่ดีขึ้นครับ
อ่า
ไม่เรายังจำไม่ได้เลย
อ้าวจริงเหรอ
เมื่อกี้ยังถามเอาพี่ก๊อฟเหรอ
อ้าวเหรอ แหม
คือนิวลุคไง่
เอ อมีมีบ้างครับก็ก็วันก่อนก็เข้าไปเข้าไปซื้อเสื้อไปลองเสื้ออะไรเงี้ย เขาก็เขามองเราแบบ พยายามมองเลยนะเขาใส่แว่นด้วยแล้วแบบพยายามมองเอ๊ะทำไมเขาก็ เขาก็ยิ้มยิ้มหน่อยแล้วก็อะไรเหรอครับเขาถามทำไมคุ้นหน้าจัง คุ้นหน้าบอกเหรอสงสัยเราไม่รู้อาจจะหน้าโหลมั้งครับ <laughs> ครับก็นั่นแหละฮะก็ก็ก็มีบ้างครับครับ
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟไปใช้นามสกุลอันไหนอะครับผม
ขอถามอีกนิดนึง
ฮะ
เรื่องนามส
ให้ใช้อมาตยกุลหรือลู
นามสกุล
อ๋อตอนนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อด้วยครับ
คัส
อ่า
อ่าฮะเพราะว่าคือเราก็นะอยากจะลุกอินเตอร์ขึ้นครับผมก็ใช้เป็นชื่ออ่ากอล์ฟ
อ่า
อัคราลูคัสครับ ซึ่งครับอัคราลูคัสแค่นั้นไม่มีไม่มีอะไรต่อฮะ
ทำไมต้องมาเออ
อ่าฮะ
ก็คือเป็นกอล์ฟอัคราลูคัสครับผมอ่าไปติดตามได้นะครับอ่าใน ไอ จี นะครับอัคราลูคัสหรือว่าช่อง YouTube นะครับผมก็ทำเพลงด้วยอ่าได้บอกยัง
ยังเลยค่ะพี่ก๊อฟ
อืม
ครับผมก็ก็ฝากช่อง YouTube ด้วยครับทำเพลงแต่งเองถ่ายเองนะครับอ่าแล้วก็อัคราลูคัส A K A R A แล้วก็ลูคัส L U K A S นะครับไปติดตามได้ครับช่อง YouTube แล้วก็มี Facebook Instagram ด้วยครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับฝากติดตามผลงานภาพยนตร์เรื่องของแขกด้วยครับรับรองว่าสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นน่าลุ้นแน่นอนครับเจอกันที่โรงภาพยนตร์ครับ